สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RambleBenz ทุกคนคงเคยจินตนาการถึงสวรรค์บนดินใช่ไหมล่ะครับ ถ้าคำตอบคือใช่ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริง ณ หุบเขาสี่ดรุณี ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ที่การันตีความงามและคุณภาพระดับโลก คือสถานที่ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ไว้ในทุกๆฤดู แต่ช่วงที่พิเศษที่สุดก็คือฤดูร้อนแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะได้เห็นความงามที่สมบูรณ์แบบของที่นี่ ทุกคนจะได้ยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส ตัดกับยอดเขาที่สูงตระหง่าน และยังคงมีหิมะปกคลุมอยู่แบบนี้ เสียงสายน้ำที่ไหลรินอยู่อย่างชุ่มฉ่ำ และอากาศที่เย็นสบายราวกับหลุดเข้าไปอยู่ในความฝัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงต้องดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่าทุกวินาทีหลังจากนี้ ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ที่จะทำให้ทุกคนลืมหายใจ และอยากจะเก็บกระเป๋าตามผมไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RambleBenz นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซวงเฉียวโกนะครับซวงเฉียวโกเป็นหุบเขาหนึ่งนะครับในอุทยานแห่งชาติสี่ดรุณีอย่างที่คนไทยเราเรียกกันนั่นเองนะครับก็ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 9 องศานะครับซึ่งก็ถือว่าหนาวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้เดินเนี่ยก็น่าจะพอดีคิดว่างั้นนะฮะก็อุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะตรงที่ภูเขาแห่งนี้เนี่ยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาตอน 8 โมงเช้าซึ่งพวกเรานะครับพวกผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็เข้ามากันในช่วง 8:20 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าคนไม่มากนะครับเท่าที่เทียบกับรีวิวในอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่าคนเยอะมากๆช่วงที่แบบ เวลาคนมากันอะอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณเกือบๆชั่วโมงสำหรับจุดที่เข้ามาจนมาถึงจุดแรกนะครับซึ่งเป็นจุดที่สูงสุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะไล่ลงไปตามจุดต่างๆลงภูเขาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบๆชั่วโมงครับในการเดินทางขึ้นมาถึงตรงนี้และข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากจะบอกว่าแนะนำให้นั่งรถบัสด้วยฝั่งขวานะครับเพราะว่านึกออกไหมฮะเวลามันเป็นหุบเขามันเป็นภูเขาเวลาเราทำถนนเนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งที่มันชิดภูเขาถูกไหมฮะแล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นภูเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานั่งฝั่งขวาเราจะเห็นเป็น ธารน้ำเนาะส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกเขาที่ถูกตัดนั่นเองครับเพื่อทำถนนเนาะ โอเคครับนี่คือจุดแรก เดี๋ยวดู ลงมาแล้วนะครับลงจากรถมาแล้วก็อย่าลืมแวะหาอะไรกินก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าสถานีต่อไปจะมีอะไรให้เรากินบ้าง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีขายแล้วก็กินซะให้เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับ ที่ว่าจะมีร้านอาหารขายกันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครหิวก็เยอะแยะเลยนะครับ ร้านอาหาร ราคาก็ ไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่นะครับ ขายราคานักท่องเที่ยวนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ครับก็คือไฮไลท์นั่นเองครับ เพราะว่าภูเขาสี่ดารุณี สี่ดารุณีก็คือสี่ยอดเขาตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมีเมฆมาบังนิดนึงนะครับ นับหน่อยไหม 1 2 3 4ไหม นี่ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ก็ต้องใช่แล้วล่ะ เพราะว่าตรงนี้ <laughs> เป็นจุดไฮไลท์ในการมอง สี่ดารุณีของเรานั่นเองนะฮะ
ตาเหยียบไปนี่ก็ได้
ตอนนี้ก็กำลังหยุดถ่ายรูปกันอยู่ เฮ้ยซื้อใหม่เลยเหรอ
ใช่แล้ว
เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
30 หยวน
อุ้ยแพงนะเนี่ยเมื่อวานดมเยอะใช่ไหม
เมื่อวานดมเยอะใช้หมดเลย
นี่ครับด้านหลังผมตรงนี้เป็นป้ายหินนะครับ ซึ่ง เดาว่าน่าจะพูดว่า ภูเขาสี่ดารุณี <laughs> ละมั้ง นะฮะ ตอนนี้ครับหลังจากที่เรามาจุดที่หนึ่งเพื่อที่มาถ่ายรูปกับ <coughs> สี่ดารุณีแล้ว แล้วก็จริงๆด้านบนนะครับ มันจะมีทางให้ขึ้นอยู่ แต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นไปครับ คิดว่าน่าจะไม่ได้ต่างอะไรตรงนี้เท่าไหร่ อาจจะแค่ใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึง คิดว่าอาจจะไม่ได้ อาจจะดีขึ้นหน่อย แต่ว่าคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเนี่ยตรงนี้ ครับผมหลังจากที่เราผ่านจุดที่1มาอยู่จุดที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปจุดที่2กันนะครับก็เดี๋ยวต้องนั่งรถเหมือนเดิมนะครับรถบัสแบบนี้ ไปที่จุดที่2นั่นเอง คือตอนนี้คือสวยทุกมุมเลยครับจะเหมือนอยู่ รอบล้อมไปด้วยภูเขาต่างๆนะครับสวยมากแล้วก็ภูเขาด้านบนก็จะเป็นหิมะถึงแม้ตอนนี้จะเป็นหน้าร้อนก็ตามนะฮะ ยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวที่แบบภูเขาเต็มไปด้วยหิมะแบบนี้ อาจจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้มาแบบหน้าร้อนแบบ ต้นไม้ใบหญ้าเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นสีเทาสีขาว ของภูเขานั่นเองนะฮะ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่2นะครับก็เหมือนเป็น ทางลาด เหมือนเป็นลานกว้างนะครับ ก็ถ้าฝั่งด้านหลังผมตรงนี้ก็จะเป็น ธารน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นพวก ภูเขา
มันมีทางออกอีกไหมล่ะแล้วข้ามมาไม่รู้มันให้ลง
ดูสิฮะดูดิ อันนี้ครับเป็นบ้านเรือนเป็นอะไรของเขาสักอย่างนะผมว่าเท่าที่สังเกตมานะครับตั้งแต่เข้ามาในตัวอุทยานเนี่ยมันก็จะผ่านพวก บ้านเรือนของชาวบ้าน ที่เขาอยู่กันอยู่แล้วผมเข้าใจว่างั้นนะ ซึ่งผมดูแล้วผมสังเกตเนี่ยเหมือนจะ พวกสิ่งก่อสร้างต่างๆจะไม่ได้ออกทางจีนซะแบบ จีนจีนอ่ะคือเหมือนจะออกเป็นแบบ ทิเบตออกไปทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชนเผ่า บ้านเราก็ม้งอะไรเงี้ย เป็นทรงแมวทรงม้งอะไรเงี้ยเขาใช้ว่างั้นนะผมก็ไม่มีความรู้ว่า จริงๆแล้ววัฒนธรรมของเขาเรียกว่าอะไร ตอนนี้ก็คือเริ่มร้อนแล้วครับแดดเริ่มแรง แล้วก็ เนื่องจากอากาศเบาบางก็ทำให้เดินนิดหน่อยก็เหนื่อยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมพกไอออกซิเจนกระป๋องด้วยนะฮะของผมอยู่ในกระเป๋าตอนนี้ยังไม่ได้ออกมา ก็ ตอนนี้กำลังเดินไปข้างหน้าไปยังจุดถ่ายรูปที่ เพื่อนๆเขาบอกว่ามีรีวิวมาว่าถ่ายรูปสวย นะฮะ ตอนนี้ก็เดินริมถนนไปนะฮะ รถก็เต็มไปหมด เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับแถวนี้นอกจากจะ มาถ่ายคลิป ถ่ายรูปอะไรกันแล้วเนาะมันจะมีน้องจามรีแถวนี้นี่ด้านหลัง ตัวนู้นอีกฝูงหนึ่งนะครับหลงมาตัวหนึ่งตรงนี้เราก็เล่นกันตรงนี้น่ารักครับเพราะว่าน้องน่าจะชินกับคนนะ ก็เลย ไม่ได้ห่างหายจากคนไปเท่าไหร่ไม่ได้กลัวคนวิ่งหนีคน กล้าจับวะ กลัวมันควิด น้องเป็นกันเองมาก ตอนนี้เดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งของถนนเป็นลำธารนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีทางเดินไม้แบบนี้ให้เราเดิน เดี๋ยวมาเยี่ยมชมสักนิดหนึ่งนะครับ น้ำนี่คือน้ำที่ละลายจากน้ำแข็งบนยอดเขานั่นเองนะฮะ น้ำต้องบอกว่าเย็นมากครับเย็นกว่าในตู้เย็นนะ แน่นอนเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะครับที่ละลายมาจากบนยอดเขานั่นเองนะฮะ รับรองว่าหน้าจุ่มไปนี่คือ รูขุมขนแคบทันทีนะครับหลังจากที่กว้างๆ ตอนนี้กลับมาจุดที่ว่าจะต้องขึ้นรถไปที่จุดอื่นต่อนะครับ แต่พอดีว่า บริเวณจุดรับ ไม่ใช่สิ จุดขึ้นรถมันคือ แถวนี้นั่นเองครับผมก็เลยถือโอกาส ขึ้นมาดูด้านบนหน่อย ถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นเจดีย์ ถูกไหมฮะ แต่อันนี้คงจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งตามความเชื่อของเขานะฮะ อันที่ผมบอกอะ สิ่งปลูกสร้างของเขาเหมือนจะเป็นพวกทิเบตพวกเนปาลพวก มองโกเลีย หรือเป็นม้งเป็นแมวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ดูดิ เหนื่อยมากเดินแค่นี้เอง เพราะว่าอากาศข้างบนมัน น้อยนะอยู่ที่สูง ตอนนี้ผมลงรถกันแล้วนะครับจุดที่3น่าจะเป็นพวกเล็ก ต่างๆสักอย่างหนึ่ง กับต้นไม้ที่ตายแล้ว <laughs> นี่ครับด้านหลังผมตรงนี้ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงเนี่ยบ่ายโมงนะครับ แดดร้อนจริงๆ มาดูกันครับมาดู ทะเลสาบเล็กๆกับ ต้นไม้ที่ตายแล้ว นี่ถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงนี้จะเป็นขาวๆขาวๆนี่ไม่ใช่หินขาวนะแต่เป็น น้ำที่ไหลลงมา จากน้ำแข็งที่ละลายด้านบนยอดนะ ผมว่าจริงๆ บริเวณอ่าวบริเวณอ่างแห่งเนี้ย เหมาะสำหรับบรรยากาศแบบเงียบๆอ่ะเพราะว่า ดูสิฮะมันเป็นน้ำนิ่งแล้วก็มีต้นไม้ที่แบบแทรกขึ้นมาตามน้ำอ่ะดูดิ แต่บังเอิญช่วงนี้ครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก <laughs> อยากให้ดูนักท่องเที่ยวหน่อย เต็มเลยดูดิ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมล่ะ <laughs> คึกคักไหม ครับผมและนี่ก็คือจุดที่4นะครับจุดในการ ล่องแก่งเนาะบ้านเราเรียกล่องแก่ง บ้านเขาก็เรียก เรือลม ต้องเสียเพิ่มนะครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นการล่องเรือ ลมตรงนี้จากจุดที่ 4 ไปยังจุดที่ 5 นะครับ ถ้าใครอยากจะ ไปเลยก็นั่งรถบัสเลยไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากล่องแก่งอย่างนี้ เรือลมอย่างนี้ก็ ล่องตรงนี้ แล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่จุดที่ 5 นั่นเองนะครับ ขอดูชีพจรหน่อยครับ
120
อันนี้คือกลัวจริง
เดี๋ยวตอนลงเราถ่ายอีกนะ อุ้ยลงแล้วโอเคอ๋อมยังไม่แรงนี่
ก็ได้อยู่นะนิ่มอยู่
ได้อยู่ ชีพจรเท่าเดิมพอ120ไม่เร็วอยู่ที่ เอ้าจิ๋ว เป็นเรือปั๊ม
น้ำเลยอ่ะ
เป็นเรือปั๊ม อ่ะโบกมือเลยครับ
ชิลมากครับ ค่า นั่งเรือคนละ 90 หยวนนะครับ พวกเรามากัน 7 คนประมาณ 630 หยวน นั่งได้แค่ลำละ 2 ไม่ให้เกินนี้นะครับ แต่บางทีก็เห็น 3 บ้างไม่รู้เขาใช้ มาตรฐาน ในการวัดว่าคุณควรนั่ง 3 หรือ 2 นะฮะเอาเป็นว่า ถ้าเราต่อรองเขาได้เขาก็นั่ง 3 ได้ โอ้เจ็บแล้ว ซึ่งเรากำลังไปที่จุดที่ 5 นะครับ แนะนำนะฮะ เปียกแน่เปียก
ไหวด้วย
ว่าแล้วว่าแล้ว
เอ็นหัวมากเลยไม่หัวชน จิ๋วจะชนแล้วนะ เออชนส่งไอพี่ไปหน่อย โอเค
ปรากฏเปียกสี่
เอ๊แซงแล้ว ตาตอนนี้พี่ไม่กลัวอะไรกลัวเรือรั่วเนี่ย
ถึงแล้วนะครับจุดที่ 5 ของเรา ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงคิดว่านะ ชิวๆมาก
ไปแล้วขอโทษ
เราต้องลากเองใช่ไหมเนี่ย เอาดึงครับพี่ เรียบร้อยแล้ว อันนี้จุดที่ 5 จบ พูดแค่นี้พอ จะเหมือนจุดที่ 3 เลยนะครับ ซึ่งคิดว่าไม่แน่ลงนะเพราะว่าเหมือนกัน อีกอย่างคือหายใจไม่ทันแล้วตอนนี้ เดิน 19คือหายใจไม่ได้แล้ว
前后都有座位啊，只要坐一坐下，没有座位需要。
แล้วตอนนี้เป็นจุดที่ 6 นะครับ พวกเราลงกันอาจจะธรรมชาติอาจจะดูไม่ได้ แปลกตามากนะครับ แต่ว่าเราลงมาหาอะไรทานกันที่ตรงนี้
ทำไมมีเบอร์เกอร์อะใช่ไหมน่ะ
นี่ครับด้านหน้าผม กินหม่าล่ามาก่อนเลย เปามาเซียนเชง สักอย่างหนึ่งนะ กินหมาล่าก็คือนำมาแล้วฮะตอนนี้ อันนี้คือด้านในของ โรงอาหาร <laughs> มีร้านเยอะเลยฮะ ตอนนี้ผมทานอิ่มแล้ว ใครที่ทานยากก็ไม่ต้องห่วงนะมีแฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้ คือดูบรรยากาศเลยฮะชิลมาก นั่งกินข้าวริมน้ำ อันนี้เป็นตลาดน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นจุดรับ รถนะรถรับคนนะครับ ไอ้แท่งๆอร่อยมากครับที่เป็นนม
牦牛肉100元4袋，25元1袋。
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับจุดที่7ก็ จะเป็น ทุ่งหญ้าที่จะมี น้องๆกันมาดู
ท่านประธานไม่ให้ลง <laughs> ลีเดอร์บอกว่าพอแล้วเดี๋ยวไม่ทันรถ
เรื่องอะไร ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตอนนี้จะบ่าย 3แล้วนะฮะแล้วก็ออกมาจาก ที่พักถึงที่นี่ประมาณ8 โมงแล้วก็ ขึ้นรถตอน 8:20 ก็ตีว่า น่าจะใช้เวลาเที่ยวประมาณ7 ชั่วโมงอ่ะตีว่า7 ชั่วโมงได้เลยนะครับก็สวยงามมากนะครับ ก็ไปทุกจุดเลยยกเว้น2จุดสุดท้ายที่ไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าน่าจะไม่ไหวแล้วอากาศก็เริ่มร้อนแล้วแล้วก็เริ่มหมดแรงกันนะครับหมดแรงเพราะว่าหายใจไม่ทันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ